แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับทองคำนั้น วันนี้เรามองว่าทองคำเนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับ โซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับของฟิโบนัชชีที่ 61.8 ถึง 50% โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับของฟิโบนัชชีที่ 88.4 ถึง 78.6% กลยุทธ์ในการเทรดในทองคำ เราจะรอให้สัญญาณนะครับนั้นนะลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ ที่ 2 แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อตลาดมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 2,231.48 นี่เป็นแผนเทรดทองคำฝั่ง buy ในวันนี้